ห้ามสส สว รัฐมนตรี ก้าวก่าย แทรกแซงในการบรรจุแต่งตั้ง โอนย้าย โอน เลื่อนตำแหน่งของข้าราชการ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมได้นำเอา ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปีพุทธศักราช 2560 นะครับ ได้บัญญัติเอาไว้ชัดเจนในเรื่องนี้นะครับ ในมาตรา 185 มาตรา 186 ในเรื่องนี้รัฐธรรมนูญบัญญัติเอาไว้อย่างไรนะครับ ไม่ให้ฝ่ายการเมืองเข้ามาแทรกแซงในเรื่องของการแต่งตั้งการบรรจุ การโอนย้ายข้าราชการ เราลองมาดูพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชม ในมาตรา 185 ของรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยบัญญัติเอาไว้นะครับว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือสมาชิกวุฒิสภาจะต้องไม่ใช้สถานะหรือตำแหน่งการเป็นสมาชิก สภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภา กระทำการใดๆ อันมีลักษณะที่เป็นการก้าวก่ายหรือว่าแทรกแซงเพื่อประโยชน์ของตนเอง ของผู้อื่นของพรรคการเมืองไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม ในเรื่องดังต่อไปนี้ วงเล็บ1นะครับ การปฏิบัติราชการหรือการดำเนินงานในหน้าที่ประจำของข้าราชการ พนักงานหรือลูกจ้างของหน่วยราชการ หน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ กิจการที่รัฐถือหุ้นใหญ่ หรือราชการส่วนท้องถิ่น ห้ามนะครับ วงเล็บ2 กระทำการในลักษณะที่ทำให้ตนนั้นมีส่วนร่วมในการใช้จ่ายเงินงบประมาณ หรือให้ความเห็นชอบในการจัดทำโครงการใดๆของหน่วยงานของรัฐ เว้นแต่เป็นการดำเนินการในกิจการของรัฐสภานะครับ 3. การบรรจุแต่งตั้งโยกย้าย โอน เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนเงินเดือน หรือการให้พ้นจากตำแหน่งของข้าราชการ ซึ่งมีตำแหน่งหรือมีเงินเดือนประจำ และมิใช่ข้าราชการการเมือง พนักงาน หรือลูกจ้างของหน่วยงานราชการ หน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ กิจการที่รัฐถือหุ้นใหญ่ หรือราชการส่วนท้องถิ่น ตรงนี้นะครับ ในรัฐธรรมนูญมาตรา 185 ห้ามนะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสส สมาชิกวุฒิสภาหรือสวนะครับ ห้ามเข้าไป ก้าวก่ายไปแทรกแซง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ของตนเองของผู้อื่นของพรรคการเมืองทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับ และในมาตรา 186 นั้นนะครับ ก็ยังได้บัญญัติเอาไว้ด้วยว่าให้นำความในมาตรา 184 มาใช้บังคับแก่รัฐมนตรีด้วยโดยอนุโลมนะครับ ซึ่ง ในวรรคท้ายนะครับ รัฐมนตรีเนี่ย นะครับ จะต้อง ไม่ใช้สถานะ หรือตำแหน่งกระทำการใดไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม อันเป็นการก้าวก่ายหรือแทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐเพื่อประโยชน์ของตนเองของผู้อื่นหรือของพรรคการเมืองโดยมิชอบตามที่กำหนดเอาไว้ในมาตรฐานจริยธรรม นะครับ ก็รัฐมนตรีเนี่ยก็ห้ามเข้ามานะครับใช้ ตำแหน่งนะครับใช้สถานะตำแหน่งไม่ว่าโดยทางตรงทางอ้อมไปก้าวก่ายไปแทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐเพื่อประโยชน์ของตนเองของผู้อื่นของพรรคของตนเองด้วยนะครับนี่รัฐธรรมนูญได้บัญญัติเอาไว้นะครับ ทีนี้แล้ว ถ้าเข้าไป ปฏิบัติขัดรัฐธรรมนูญตามที่บัญญัติเอาไว้เนี่ยนะครับ ในมาตรา 235 ก็ได้บัญญัติเอาไว้นะครับว่า หาก คณะกรรมการปปช.เนี่ยเขาเห็นว่ามีความผิดจริงนะครับ เขาจะส่งต่อไปยังอัยการสูงสุด แล้วส่งต่อไปยังศาลฎีกาแผนกคดีอาญานะครับของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับ ซึ่งเมื่อศาลรับฟ้องแล้วเนี่ย จะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับ เพราะฉะนั้นศาลเนี่ย อาจจะยังไม่ได้วินิจฉัยยังไม่ได้มีคำวินิจฉัยนะครับแต่เพียงแต่รับฟ้อง รัฐมนตรีสสสว ก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เลยนะครับและถ้าศาลตัดสินว่าผิดนะครับ ก็จะต้องพ้นจากตำแหน่งและถูกเพิกถอนสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งเนี่ยตลอดชีวิตนะครับ แล้วก็อาจจะถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งไม่เกิน10ปีก็ได้นะครับนี่คือ การที่ รัฐมนตรีสสสวนะครับ รัฐธรรมนูญเนี่ยบัญญัติเอาไว้นะครับเป็นข้อห้ามสำคัญเลยแล้วก็มีโทษหนักด้วยนะครับ ก็คือห้ามสสสวรัฐมนตรี ก้าวก่ายแทรกแซงในการบรรจุการแต่งตั้งการยกย้ายการโอนการเลื่อนตำแหน่งของข้าราชการนั่นเองนะครับ